วันนี้เรามาที่ไหนกันฮะ
ไม่แน่ใจค่ะ
เออเสียงว่าจะแบบปึ๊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 บนิดนึงนะข้างนอกไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า นะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อ naturist นะครับผมรีสอร์ทอีกที่หนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่า feel real ๆมากนะครับกำลัง renovate ใหม่กำลังก่อสร้างกำลังแบบ renovate ดีกว่า นะฮะเออเนี่ยจะเห็นแบบคนงานเดินผ่านไปผ่านมาข้างหลังนะฮะวันนี้ <coughs> real สุดเลยนะครับสำหรับคนที่ว่าไม่อยากไปไกลนะครับผมยังอยู่แนวแบบเอ่อเส้นรถไฟฟ้านะครับผมไม่ไกลไม่ไกลนะครับเดี๋ยววันนี้เป็นไงบ้างชินยังรอบที่แล้ว
ชินแล้วค่ะ
ชินแล้วเหรอทำไมชินไว
ก็มันดูทุกวันอ่ะเนาะ
ๆดูทุกวันเลยเหรอ
<laughs>
เออนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับกับสถานที่ใกล้กรุงเทพอันนี้จริงๆมันก็เปิดมาสักพักก็แหละมั้งแต่เมื่อกี้เอ่อก่อนผมกำลังจะถ่ายเจ้าของห้องเดือนบอกว่าเอ่อรอแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยนะฮะเขาช่างกำลังแบบเก็บของอยู่นะฮะตอนนี้เราก็เลยแบบอ่ะโอเคก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูห้องเรากันเลยนะครับผมห้องที่เลือกเนี่ยจะเป็นแบบแนวรถบ้านนะครับผมแต่เอาจริงๆนะครับที่เลือกห้องนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าแบบเฮ้ยมันสวยนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปตามกันนะเออแต่เห็นรีวิวว่าแบบเออเขาแบบจุดๆๆกันหน้าห้องนี้นะครับผมก็เลยอ่ะขอลองสักหน่อยนะครับผมแต่ถ้าใครเนี่ยสายตื่นเต้นเนี่ยผมว่าก็น่าจะต้องห้องนี้แหละนะครับผมห้องน้ำก็อาจจะแบบนะนิดหน่อยเขาบอกว่ากำลัง renovate กันใหม่อยู่นะครับผมสภาพก็ยังไม่ค่อยลงตัวนะครับผมก็ใครที่จะไปก็เน้นตื่นเต้นละกันนะครับผมตอนนี้นะฮะต่อมานะครับผมเนื่องจากที่นี่นะครับผมชื่อ Carpark นะนะครับที่จอดรถนะครับคำแปลนะครับแนวห้องก็จะเป็นแนวแบบบนรถนะครับผมหมดเลยนะครับเรามีสาวเจ้าของหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับพาเดินเปิดห้องให้ดูนะครับเผื่อรอบหน้าเนี่ยจะได้เลือกถูกนะครับอันเนี้ยจะเป็นแบบห้องรถบัสเนอะนะครับก็บรรยากาศก็บนรถบัสแหละนะครับที่สำคัญนะครับผมว่าแอร์เนี่ยน่าจะเย็นนะครับเพราะแอร์เนี่ยแม่งเปิดชอเตียงเลยนะครับ ให้ดูวิวนะครับอย่าดูนางแบบนะฮะสัญญาก่อนนะครับต่อมานะครับก็เป็นบ้านสองชั้นนะครับอันนี้ผมว่าเฉยๆนะครับเพราะว่ามันดูแบบมิดชิดเกินไปนะครับแต่ถ้าใครยังไม่กล้าชอบ private อยู่เนี่ยนะครับก็หลังนี้นะครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถบัสอีกคันนะครับซึ่งรถบัสเนี่ยมันมีหลายคันมากๆนะครับเขาบอกว่าจะพาเดินให้ทุกคันนะครับผมนี่แบบอืมเอาแค่นี้ก็พอนะครับอากาศแม่งร้อนนะครับจากไปนี่แบบเราให้สาวเนี่ยแต่งชุดที่เห็นนะครับผมตั้งแต่ลงจาก เอ่อเขาเรียกว่าไงตั้งแต่แบบออกจากบ้านนะครับผมลงจากรถนะครับจากอารมณ์แบบกำลังพุ่งพล่านอะไรเงี้ยนะฮะเดินเจอร้อนๆแบบเนี้ยนะครับไปทีละห้องทีละห้องจบแล้วหมดกันนะครับผมอ่ะโอเคโดยจุดเด่นนะครับผมของที่นี่นะฮะก็ลองไปดูใน แอปดำกันก่อนนะครับผมคนมารีวิวนะครับผมเด็ดเด็ดนะครับเพียบเลยนะครับส่วนกฎที่นี่นะครับก็เหมือนกับที่ ดี จี เอฟ นะครับผมแล้วก็ห้ามนะครับผมใส่สิ่งใดๆเลยนะครับผมภายในรีสอร์ทนะครับผมแต่ที่ advance กว่านั้นเนี่ยนะครับมันพูดในนี้ไม่ได้นะครับมัน advance แบบประมาณว่าหน้าห้องก็ได้ในห้องก็ดีอะไรอย่างนี้นะครับเอาเป็นว่าใครไม่มีเวลาไปไกลนะครับถึงต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะก็ที่นี่แหละนะครับผมห่างจาก ไบเทคบางนาเนี่ยแค่ประมาณสักสิบห้านาทีครับกลางคืนแค่สิบนาทีด้วยนะครับใกล้ๆแนวรถไฟฟ้านะครับผมว่าถ้า หน้าหนาวครับผมว่าคงจะชิลกว่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่า renovate เสร็จเนี่ยนะครับให้มันแบบเข้าที่เข้าทางให้มันสวยกว่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะดีเลยแหละนะครับเพราะว่ามันใกล้พิกัดแบบในเมืองมากอะฮะเออก็เหมือนเดิมนะครับผมที่อยากจะฝากนะครับฝากถึงเรื่องกฎของการถ่ายรูปนะครับผมก็มีมารยาทกันเหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่แบบไปแอบถ่ายไปอะไรเขานะครับผมจะได้ทำให้ทุกที่ที่มันเป็นแบบรีสอร์ทแนวเนี้ยนะครับผมน่าอยู่กันต่อไปนะครับจะได้แบบไม่มีคนกลัวนะครับจะได้แบบมีสมาชิกเพิ่มมาแบบ เยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ลิงก์เหมือนเดิมนะครับอ่า OpenChat กับ Official Account นะครับผมแอดมาพูดคุยปรึกษาส่วนตัวกันได้เลยนะครับ